สวัสดีครับ ถึงวันไหนเนี่ย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
วันนี้วันไหลเลยเด็ก
ใช่ครับวันนี้วันไหล แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับกติกาก็คือสี่ทุ่มง่ายเลิกเลย
โอ้ยังดีนะบุรีรัมย์ยังมีที่ให้เล่นบ้าง
ใช่ใช่
ไม่ต้องไปกรุงเทพไปอย่างเดียว บ้านตัวเองก็มี
ใช่ครับใช่
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ โอ้ นี่นี่ ตอนแรกจะมารับลูกกลับบ้าน สักแป๊บ สาวๆ อ้อมล้อมลูกไว้แล้ว ลูกยังไม่ได้กลับ พ่อมาเดินดูสาวแทนแล้วคราวนี้ อ่ะ เช็ดเลนหน่อย มันบรรยากาศวันไหลมันเป็นยังไงวะเนี่ย ไม่ได้มาไหลกับเขาไปสิบปีแล้วมั้งเนี่ย ผมอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ความสนุกครื้นเครงไม่แพ้สีลมแน่นอนแถมอากาศเย็นกว่า อากาศโปรสบายครับ นี่ บรรยากาศของคนมาเล่นน้ำสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ เขาจะปิดถนนเส้นนี้ตอนสี่ทุ่มก็จะให้เลิกกิจกรรมกันแล้วนะครับ ถ้าใครจะมาเที่ยวก็มาได้นะ แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วล่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศที่บ้านนอกสามทุ่มไม่ได้บ้านนอกแล้วนะครับ นี่เป็นแหล่งรวมตัวของ คนที่มาสนุกครื้นเครงกันครับ เทศกาล ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจก็ดี แหม เดินไปเดินมาไม่ค่อยมีคนสูงวัยมาในรถกระบะด้วยนะ มีแต่วัยรุ่น โอ้โห มันมันจริงๆเลย เออ สาวๆนี่มาสนุกครื้นเครงกันเว้ย เออ ดนตรีไม่ต้อง รถเอามาเอง ดนตรีไม่ต้อง เออเหอ เออเหอนี่คืออะไร ดนตรีไม่ต้อง กูจะเดินตาม กระบะคันนี้อยู่แล้วเนี่ย มันต้องอย่างนี้เนี่ย เทศกาลทนายอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ แม่ บรรยากาศสงกรานต์มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เออ มันต้องมันอย่างนี้เว้ย <laughs> บรรยากาศสงกรานต์เรียกน้องเขาลงจนเขาขึ้นไปที่รถแล้วมึง <laughs> อ่า นี่ครับ ถนนในตัวเมืองนางรอง อย่าว่างั้นงี้เลย ตอนแรกตั้งใจจะพาลูกมาเที่ยว ตอนนี้สภาพคือก็กลายเป็นเราเที่ยวแทนละ แม่ มันดีจริงๆเลย เออ ลีลาการขายของ แม่มันดีจริงๆ ไหนไหนไหน ตรงนี้เขาไม่เน้นสาดน้ำเขาเน้นทาแป้งว่ะเฮ้ย อ่า โอ้ยรถโยกแล้วว่ะ ไหน เราเปลี่ยนฝั่งมั่งดีกว่า อะไรมันจะมันขนาดนี้ สวัสดีจ้ะ อะไรมันจะมันขนาดนี้ ยาวไป ยาวไป โอ้โหอะไรมันจะมันขนาดนี้ นี่ คน คนบุรีรัมย์ก็มาเล่นน้ำเว้ย เออต้องขอบขอบคุณคุณเนวินที่ชอบจัดให้เว้ยที่นางรอง บรรยากาศไม่แพ้สีลมแน่นอน โอ้ไปแล้วไปแล้ว นี่แหละครับบรรยากาศสงกรานต์ ตายแล้วบรรยากาศสงกรานต์ พี่ก็เลยเปียกน้ำไปด้วยเลย บรรยากาศสงกรานต์ บรรยากาศสงกรานต์ เขาเล่นถึงสี่ทุ่มจ้ะที่นี่ เขาเล่นถึงสี่ทุ่ม อ่าบรรยากาศสงกรานต์เป็นไงบ้างสงกรานต์ที่บุรีรัมย์ที่บ้านผมเองนี่แหละ สามทุ่มก็ยังเล่นอยู่ เขาอารมณ์อร่วยเว้ยจริงๆมันก็ผิดนั่นแหละแต่ว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยมันจะได้การอารมณ์อร่วยเป็นกรณีพิเศษคนที่เขามาเล่นเขาตั้งใจจะมาเล่นกันก็คือเขายินยอมนั่นแหละ ก่อนที่จะเขาเข้ามาคือถ้าไม่ยินยอมมึงจะมาเดินทำส้นตีนอะไรตรงที่เขาเล่นน้ำกันมึงบ้าเปล่า ถูกไหม ไม่มีใครขอปะแป้งทนายเหรอ แค่ลงจากรถกูก็โดนแล้วแค่ลงจากรถผมก็เป็นเป้าสายตาแล้ว ผมจะไปรอดได้ยังไง เฮ้ยความมันมันต้องคันนี้ว่ะคันนี้รุ่นใหญ่หน่อย รถเทศบาลไปเลย นี่ ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะหมด ไม่ต้องกลัวน้ำจะหมด บุรีรัมย์ครับ อ่า มันเป็นบรรยากาศบ้านนอกมันต้องเจออย่างนี้บ้างแหละ เออบรรยากาศบ้านนอกมันก็ต้องมีอย่างนี้บ้าง เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา เออเป็นธรรมดาเขาปิดถนนให้เล่นนี่หว่า อ่า เป็นธรรมดา วันนี้คืนสุดท้ายแล้ว โอ้โห ผมสงสารรถกระบะจริงๆเลย โอ้ยทนายมีเป็นแสนคนจะไปรู้จักหมดทุกคนได้ไง นี่ ที่นี่ดีอย่างหนึ่งเฮ้ยเขาปิดถนนไม่ให้เข้าแล้วว่ะ รถเทศบาลคันสุดท้ายว่ะ ถึงว่าทำไมมันกันจังเลย เออ ถึงว่าทำไมมันกันจังเลย นี่แหละบรรยากาศแหละ นี่แหละบรรยากาศ เอาละ เขาเก็บบ้านแล้วเว้ย เขาเริ่มไล่เก็บร้านแล้ว อย่าถามว่าเปียกไหมมันถนนสงกรานต์มันเปียกอยู่แล้ว
เนี่ยมันนี่สิไม่ชื่ออะไรหนูค่ะพอดีว่าหนูพูดไทยได้นิดหน่อยค่ะหนูชื่อพื้อค่ะ อีพื้อ พื้อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนูบอกว่าหนูชื่อพื้อค่ะชื่ออีพื้อว่าอะไรคุณบัว คุณบุคุณบุขาคุณบุ คุณบุขาพื้อ อีพื้ออีลุยอีลุย คุณบุขาคุณบุ
นี่รถปิดท้ายเทศบาลเว้ย หน่วยเก็บกวาดมาแล้ว
อีพื้อมานี่สิ ครูบูสาระน้ำอะไรดีคะ มีน้ำอะไรกินบ้าง มีน้ำโซ่ค่ะ น้ำส้มงั้นน้ำส้มมาแก้วหนึ่ง น้ำโซ่หมดค่ะ งั้นน้ำแดง ทำไมเสียครูบูเหมือนพี่เลยคะ
ปีหน้าสงกรานต์ฟ้าใหม่มาเที่ยวบุรีรัมย์ นางรองกันได้นะครับ ไม่ต้องไปถึงสนามช้างแค่นางรองนี่ก็สนุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันหน่อย อือหือ สงกรานต์นี่เป็นงานประชันเครื่องเสียงนะเนี่ย กระบะแต่ละคันติดเครื่องเสียงมาเป็นแสนทั้งนั้น แต่จะมีใครเล่ามันที่สุดเท่ากับสาวบนรถกระบะปิกอัพ แต่จะมีใครมันเท่านี้ โอ้โห มันจนผมอยากจะไปถ่ายใกล้ๆเลยเนี่ย ไหนดูซิ โอ้โห มันมันจริงๆเลย
โอ้ทนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเป็นคำดูบุรีรัมย์ครับ
โอ้โห
แป้ง
โดนเลย มามามา พี่จ้าสวัสดีจ้ากำลังไลฟ์อยู่พอดีเลย ทำยังไงแล้วเนี่ย มามา มามา เรียบร้อย เรียบร้อย นี่คือความมันเลยนะเนี่ย โอ้ โอ้ อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ ขายของให้พี่นายหน่อย อะไรเนี่ย ขายของพี่นายรณรงค์หน่อย อ่ะมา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  ขายของที่ปีสองฟอง โอ้มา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  ที่นางรองที่นางรอง ที่นางรอง เออ นี่ บรรยากาศดีมาก เออ เออ บรรยากาศดีมาก ใช้แป้งอะไรไม่รู้หรอกแต่โดนทาไปเรียบร้อย อ้าวเขาปิดถนนแล้วว่ะ ปาร์ตี้ต้องเลิกแล้ว ถามว่าวัยรุ่นมันเลิกกันไหมมันไม่เลิกหรอกมันก็ยังกินกันต่อ แต่เขาเริ่มปิดไฟไล่แล้ว เอาละ บรรยากาศ สงกรานต์ที่ อำเภอนางรอง ผมว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกมากนะ ปีหน้าถ้าใครอยากมาสัมผัสนะครับต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนแบตจะหมด